รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเช่นเคยครับ กับต๊อบอธิวัฒน์ธีระนิธินันท์ในรายการ Just Bike It ชีวิตติดล้อครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา 16:30 นถึง 17 นาฬิกาครับ วันนี้ครับในช่วง Just Talk เราจะมาพูดคุยกับประเด็นร้อนประเด็นดังประเด็นที่น่าสนใจในแวดวงซูเปอร์ไบค์และบิ๊กไบค์ Just Trip and Trick ภารกิจดีๆ สถานที่ท่องเที่ยวโดนๆที่คุณไม่ควรพลาด และเจอกันให้ได้นะครับ วันนี้มีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยทีเล็กซูเปอร์ไบค์ทุกเรื่องบิ๊กไบค์ไว้ใจเราบอยดีไซน์กราฟิกสติ๊กเกอร์คิด
สวัสดีครับผมต้อม Power Room นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของเก็บความรู้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ก็คือเรื่องยางนั่นเองครับสำหรับปัจจุบันนะครับ ตลาดบิ๊กไบค์บูมมากนะครับ ก็คือจะมีทั้งน้องๆ แล้วก็รุ่นเก่าที่ขี่กันแล้ว แต่ว่ารู้หรือไม่ว่ายางสำคัญกับเราอย่างไร ก็จะมาให้ความรู้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นว่ายางนี้ดูกันยังไงนะครับ ผมจะให้มาดูก่อนสำคัญที่สุดที่เบื้องต้นที่คนต้องรู้นะครับ ก็คือขนาดของยางนะครับ เริ่มจาก 190/50 ZR17 ตัวนี้มันคืออะไรบ้างนะครับ คือเป็น basic ที่คนต้องรู้ว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันคืออะไร เบื้องต้นที่ต้องรู้ 190 คือความกว้างของหน้ายางนะครับผม ส่วนทับ 50 50 นี่คือความสูงของยางนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ยางนั่นเอง ZR นี่คือเขาระบุว่าไว้ใช้กับยางที่ใช้ความเร็วนะครับ R นี่คือประเภทของยางนี่คือเรเดียนนะครับ ส่วน 17 นี่คือขนาดของวงล้อนะครับ ส่วนเราจะดูได้ไงว่ายางอันนี้ผลิตเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับ หลังจากตัวสังเกตในยางว่าจะมีคำว่า DOT ดอทตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย เลขอีก 4 ตัวข้างหลังนี่คือ 2 ตัวแรกก็คือสัปดาห์ 2 ตัวต่อไปก็คือปี นะครับ ตรงนี้ก็คือยางบอกประเภทเราแล้วว่าคันนี้ผลิตเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ขนาดเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ใช้กับประเภทไหน ประเภทยางในกลุ่มผู้ใช้บิ๊กไบค์นะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ Racing และ Touring ที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ เริ่มจาก Racing ก่อนเลยนะครับ Racing จะแบ่งเป็น ยางนะครับกึ่ง Racing และยาง slick หลักๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ในส่วนของยาง กึ่ง Racing นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ดอกยางจะมีดอกยาง และเนื้อยางจะนุ่มกว่ายางปกติ นะครับ จะมีดอกยางที่เราสามารถระบายน้ำได้ คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ในยางของกึ่ง racing เหมาะ สำหรับในการเล่นโค้งนะครับ และก็อายุการใช้งานที่ยาวนาน กว่าในยาง racing ปกติที่เป็นขั้นสูงต่อไปก็คือเป็นยาง slick นั่นเองนะครับ ส่วนยาง slick อีกประเภทหนึ่งของกลุ่ม racing นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับสนาม ยาง slick ไม่เหมาะกับถนน จริงๆ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ยาง slick ในถนนนะครับ เพราะว่าถ้าเจอน้ำตัวนี้จะอันตรายมากสำหรับกลุ่มผู้ขี่บิ๊กไบค์นะครับ คือตัวนี้ออกแบบมาเพื่อใช้ในถนนเนื้อยางที่นุ่มร้อนไวเกาะถนน เหมาะสำหรับถนนที่เป็นถนนแห้ง นะครับ ประเภทต่อไปนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือยาง touring นะครับ ยาง touring คือปัจจุบันทุกวันนี้กลุ่มรถ touring ที่วิ่งถนนแล้วก็ทางฝุ่นมีเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นคือยาง touring ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ยางที่แข็งนะครับ ดอกยางที่เยอะ สำหรับระบายน้ำ ยาง touring เราก็มี สังเกตของกลุ่มยาง touring ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือจะเป็นยาง touring นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันคือเป็นยาง touring สังเกตยาง touring คือดอกระบายน้ำจะเยอะมาก ก็คือวิ่งถนนอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการว่าเราจะเลือกเปลี่ยนยางตอนไหน แล้วก็เหมาะสมกับเรา แบบไหนนะครับผมการเลือกเปลี่ยนยางนะครับ คือจริงๆยางที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว บางคนก็ชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ว่ายางติดรถ มาตรฐานออกมาก็จริง ๆ ผมบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็ออกมาแล้วเปลี่ยนเลยเพราะอะไรนะครับ เพราะนั่นคืออยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบที่จะเล่นโค้งเข้าโค้งหนักๆนะครับ ตอบโจทย์ก็คือยางที่เป็นออกแนว racing พวกนี้ เกาะถนนได้ดีนะครับ ร้อนไว กลุ่มนี้นะครับ ส่วนกลุ่มไหนที่ชอบวิ่งยาวๆนะครับ touring เลยครับ ตัวนี้ยางถนนวิ่งยาวๆพวก นี้นะครับ จะช่วยได้ ดีมากนะครับ ส่วนการเปลี่ยนยางนะครับ ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว เราอยากรู้ว่าเราจะเปลี่ยนยางเมื่อไหร่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสะพานยางนะครับ ถ้าเราใช้ไปถึงจุดหนึ่งเราใช้จนสึกเลยเหรอไม่ใช่นะครับนี่คือเป็นความคิดที่ผิดนะครับ มันจะมีจุดที่เรียกว่าสะพานยางนะครับ ของทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีบอกหมดนะครับ ว่าเราใช้ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจะถึงสะพานยางตรงนี้ มันจะบอกอายุว่าควรเปลี่ยนยางแล้วนะครับผมแต่ว่ามีอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน คือซื้อรถมาจอด แล้วจอดทิ้งไว้นานๆสะพานยางอยู่ครบเลย แล้วจะเปลี่ยนตอนไหน มันจะมีอันนึงครับเขาเรียกว่า ขนของยางตัวนี้ครับ คือมันจริงๆมันไว้กันฝุ่นไว้รีดน้ำได้ด้วยแต่ว่าถ้ารถที่จอดไว้นานๆนะครับขนตัวเนี้ยปกติมันจะเหนียวถ้ายางใหม่อยู่แต่ถ้าเราจอดไว้นานแล้วดึงปุ๊บแล้วหลุดเนี่ยแต่ว่ายางมันหมดสภาพแล้วเพราะนั่นคือ ถ้ารถที่ดอก ยางที่ดอกเต็มๆเลยนะแต่ว่าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยขนตัวเนี้ยช่วยให้ได้ว่ายางเนี่ยหมดสภาพเหมือนกันเพราะมันด้านแล้วตายแล้วเอามาใช้บนถนนนะครับไม่สมควรแล้วเพราะมันอาจทำให้เราสไลด์ได้นะครับผมในส่วนของเรื่องการเติมลมยางนะครับหลายคนก็สงสัยว่ารถตัวเองเนี่ยควรจะเติมลมยางที่เท่าไหร่นะครับคือการเติมลมยางควรจะเติมให้เหมาะสมกับน้ำหนักของรถนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีข้อมูลระบุไว้แล้วถ้ารถขณะที่ออกจากศูนย์ก็คือตรงที่บังโซ่เขาจะระบุว่ายางหน้าเติมเท่าไหร่ยางหลังเติมเท่าไหร่นะครับถ้าใครที่ยังไม่ทราบนะครับแนะนำนะครับให้เติมหน้าหลังหน้า30หลัง30ก่อนแล้วเราปรับตามความชอบของเราการเติมลมยางที่ สูงเกินไป ทำให้ยางมันแข็งนะครับหน้าสัมผัสยางน้อย นะครับตัวนี้ก็ จะอันตรายคือสามารถทำให้ล้มได้ส่วนการที่เติมลมยางที่อ่อนเกินไปนะครับหน้าสัมผัสยาง เยอะนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะทำให้กินยางและก็เปลืองสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเพราะนั้นคือถ้ายังไม่รู้ว่าจะเติมลมเท่าไหร่ดีนะครับแนะนำให้30 30 ก่อน ส่วนการเติมลมยางที่เหมาะสมที่สุดนะครับควรจะเติมตอนที่ลดอุณหภูมิเย็นนะครับจะได้ค่าที่เป็นมาตรฐานและถูกต้องที่สุดนะครับไม่ควรเติมยางที่ตอนที่ยางมันร้อนอยู่ครับต่อไปครับเรื่องการวอร์มยางนะครับสำคัญแค่ไหนครับผมบอกว่าสำคัญมากครับคือบิ๊กไบค์นะครับยางสำคัญที่สุดเวลาเราขี่ไปเนี่ย ชีวิตเราอยู่ที่ยาง การวอร์มยางนะครับทำให้ยางร้อนขึ้นเพราะนั้นคือบิ๊กไบค์การเกาะถนนไม่เกาะถนนอยู่ที่ยางนะครับยางร้อนก็ทำให้เกาะถนนนะครับถึงดอกยางที่น้อยอย่างเช่นยาง slick ยาง slick เขาทำให้มันร้อนเมื่อไหร่เกิดเป็นขุยเพราะว่านี่คือเขาเนื้อยางเขาเหมาะสำหรับทำวิ่งในสนามแล้วก็ soft นะครับ เพราะฉะนั้นคือการวอร์มยางสำคัญนะครับการออกตัวก่อนก็คือวอร์มยางให้ยางมันร้อนเพื่อให้รถมันเกาะถนนตัวนี้สำคัญมากครับผมแล้วก็มีคำถามที่ถามส่วนใหญ่นะว่าถ้าจะ up ขนาดของยางทำได้ไหม ตอบเลยครับก็คือทำได้นะครับ up ได้1เบอร์นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าจะให้การทำงานของยางและรถมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะครับควรใช้ ขนาดเดิมจากโรงงานอันนี้คือเพราะว่าโรงงานผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาคำนวณมาแล้วว่าตัวไซส์นี้ เหมาะสมกับรถคันนี้ที่สุดแต่ว่าเรา up ได้ไหมเรา up ได้ครับ up ได้1เบอร์อย่างเช่น แต่ถ้าผมแนะนำนะครับ หน้ากว้างควรจะเก็บไว้เท่าเดิม190อันนี้คือตามสเปคที่มันใช้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าบางคนจาก180มาเป็น190ได้ไหมได้ครับอันนี้ มีผลยังไงบ้างเข้าโค้งได้ดีขึ้นนะครับก็คือ มันจะมีในส่วนของขนาดหน้า กว้างของแม็กเอามาในคำนวณอีก ตอนนี้ก็คือเป็นลึกลงไป แต่ว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ จาก 190 เป็น 200 ได้ไหมได้ครับ ไม่มีผลกับการทำงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ จาก 160 เป็น 170 ได้ไหมได้ครับผม แต่ว่าจาก 160 ไป 180 ไม่แนะนำครับ เพราะว่าถ้าคุณอัพขึ้นมา 2 ไซส์เมื่อไหร่นะครับ หน้าสัมผัสยางของคุณจะเหลือน้อยทันที เพราะว่ายางจะทำ ดึงกลมลงไป เพราะว่าในส่วนของแม็กของคุณนะครับ ความกว้างของแม็กคุณเท่าเดิม แต่ว่าขนาดของยางคุณใหญ่ขึ้น ทำให้ดึงยางคุณกลมลง หน้าสัมผัสยางพื้นน้อยลง ไม่สมควรครับ ครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็คือเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็คือเป็นฤดูออกทริปอันนั้นคืออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เช็คสภาพยางของรถคุณเองว่ามีความพร้อมแค่ไหนที่จะออกทริป เลือกยางให้เหมาะกับตัวคุณเอง เลือกยางให้เหมาะกับรถนะครับ ว่าเราออกทริปไกลๆเราขี่เราชอบเข้าโค้ง เราจะเลือกยางประเภทไหนนะครับสำคัญที่สุดลมยางด้วยนะครับ เติมให้เหมาะ กับรถของคุณด้วยนะครับ ขอให้ทริปที่จะถึงนี้ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นทริปที่ขับขี่ปลอดภัยนะครับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับ ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ กับเกร็ดความรู้ดีๆ ในรายการ Just Bike It ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยทีเล็กซูเปอร์ไบค์ทุกเรื่องบิ๊กไบค์ไว้ใจเราบอยดีไซน์กราฟิกสติ๊กเกอร์คิท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับมุกอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงจัดชิปค่ะ และวันนี้นะคะ มุกก็อยู่ที่นี่เลย โรงเรียนบ้านโป่งเก้งอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ และข้างหลังนะคะก็เป็นพีพีบิ๊กไบเช่นเคย เป็นของกลุ่มฮายาบุสะ FC Thailand ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ๆเขาก็มาทำโครงการ2ล้อต่อฝันครั้งที่ 2 นะคะ แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น มุกยังไม่เล่าค่ะ อยากรู้ก็ตามมุกไปดูเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมุกก็มาอยู่กับพี่ๆทีมงานของโครงการนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อหลวงนะครับฮายาบุสะ FC Thailand ครับผม
ค่ะ
ผมนัทครับฮายาบุสะ FC เหมือนกันครับ
อืมเป็นแก๊ง FC เหมือนกันใช่ไหมคะแล้ววันนี้มาทำโครงการนี้ยังไงคะ
ครับ ตั้งโครงการนี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่าโครงการ2ล้อต่อฝัน
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่2ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็ได้รวบรวมเงินมอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนโป่งเก้งเนี่ย15 เครื่องกับ จักรยานอีกประมาณ15 คัน ครับ
ปีนี้ก็ ทางทีมของพวกเรานี่แหละ โดยนำโดยคุณนัทฮายานะครับเขาก็ได้มา survey ที่โรงเรียนที่นี้แล้วก็ได้รวบรวม พี่ๆทีมงานฮายาบุสะ FC แล้วก็มาดูสถานที่แล้วก็ตกลงปรงใจมาที่นี่กันเลยครับครับผม
แล้วครั้งนี้ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างคะ นอกจากคอมพิวเตอร์กับ จักรยาน
ก็มีขนมมีอะไรพวกนี้ครับแจกเด็กๆแล้วก็
เห็นเลี้ยงอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ทุนการศึกษาส่วนหนึ่งครับอาหารก็ ใช่ด้วยครับ
วันนี้มากี่คันเลย
ประมาณ50ได้ไหม
52
50คันเนาะ
อ๋อ
ทีม service เรามีวันนี้มา3คันเนาะ
3 คัน
3คันจริงๆแล้วนอกจากพวกเราที่เป็น biker แล้วเนี่ย มีทีม2ล้ออีกทีมหนึ่งคือทีมจักรยานเสือธัญญะ
อืม
ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลยอยู่แถว <laughs> มวกเหล็กเนี่ย
อ๋อ
มาตั้งแต่ตี 5ละ
เขามา
ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลย
ค่ะแล้วเกณฑ์ในการเลือกโรงเรียนนะคะเลือกจากอันดับแบบไหนอะคะ
จากว่าเพื่อนผมในทีมปั่นจักรยานเนี่ยที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่แถวนี้เขามีญาติมีอะไรอยู่แถวนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันอยู่หลังเขาหลังอะไรแบบเนี้ยก็เลยขี่มาดูกัน
ค่ะแล้วการระดมทุนเนี่ยใช้ในเรื่องไหนคะให้มีใครเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า
ครับ
สปอนเซอร์หลักจริงๆเลยไม่มีนะครับแต่คือเราได้ทีมงานจากพวกเรากันเอง
อืม
ส่วนมากจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เพื่อนๆทีมงานที่เขาระดมทุนเข้ามาช่วยเขาได้เห็นจากปีที่แล้วว่าพวกเรานี่ทำโอเคประสบผลสำเร็จด้วยแล้วก็สิ่งที่น้องๆได้คือเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ปีจากปีแรกแล้วก็มาปีหลังเนี่ยบางคนเขาติดตาม แล้วก็ตามเรามาในปีนี้อีกเราไม่จำเป็นว่าคุณต้องขี่รถบิ๊กไบค์หรือว่า รถอะไรก็แล้วแต่ที่มากับพวกเราได้คือ มาทำกิจกรรมด้วยกันทำร่วมกันกับกิจกรรม2ล้อต่อฝันกับทีมงานของฮายาบุสะ FC ครับผม ซึ่งปีนี้ก็ได้ผลเยอะกว่าปีที่แล้ว ทั้งที่ปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเงินทุนก็เข้ามาเยอะเหมือนกันครับผม
แล้วอย่างนี้ปีหน้าหรือว่าโครงการที่3จะเกิดขึ้นไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนครับก็คุยกันไว้ว่าปีหน้าเราจะไปกันแถวกาญจนบุรี
อืม
คุยกันไว้แบบนี้
แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะติดต่อเรื่องกองทุนแบบว่ามาช่วยเหลือในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อทางไหนคะ
ก็เราจะมีเพจของเราอยู่นะครับซึ่งชื่อว่า Hayabusa FC Thailand นะครับทุกคนเข้าไปดูได้กิจกรรมนะครับแล้วก็ฝากถึงทุกๆคนด้วยนะครับหากร่วมกิจกรรมนะครับเราไม่ได้แบ่งแยกเราไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นทุกคนเข้ามาร่วมได้หมดถึงแม้ว่าคุณไม่มีซุปเปอร์ไบค์หรือว่าไม่มีบิ๊กไบค์คุณเอารถยนต์มาได้ครับร่วมกันครับผม
ขอบคุณพี่ๆสองคนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ แท้ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอีสองล้อเหมือนกันที่แบบว่าต้องใช้ปั่น
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ มากี่กิโลคะวันนี้
วันนี้มาทั้งหมดก็137โลจากลำลูกกาครับ
จากไหนคะ จากอันนี้จากลำลูกกาใช่ไหมคะ137
จากลำลูกกาครับ 137โลครับ
ค่ะจากกี่ตั้งแต่กี่โมงคะออกมาเนี่ย
มาตั้งแต่7:30
อ๋อ
ออกจากลำลูกกา7:30
ข้างหลังนี่สวยมากเป็นไงบ้างคะได้
ก็โอเค ตอนนี้ก็ยังเหลือได้เหงื่อมากตอนนี้ก็เหลืออีกหน่อย
เหงื่อมาก อีกหน่อยนึงคือ
ไปได้สัก10 โล
อ๋อ แล้วยังไงคะเราพักที่นี่หรือว่ากลับเลยคะ
แล้วจะดูแต่เพื่อนสมาชิก ก่อนว่าจะกลับเลยหรือเปล่า มันก็จะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ให้กลับก็คงต้องปั่นกลับอะ
อ๋อ <laughs> ถ้าปั่นกลับนี่คือไหวไหมคะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะมุกก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่อพงษณัฐสุรำนาจนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งเก้งแล้วก็รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งตะขบครับผม
ค่ะแล้วจำนวนเด็กที่นี่มีกี่คนคะตอนนี้
เด็กนักเรียนนะครับที่โรงเรียนบ้านโป่งเก้งเนี่ยตอนนี้เราจัดการศึกษาแบบเรียนรวมนะครับระหว่างโรงเรียนบ้านโป่งเก้งกับโป่งตะขบนะครับเด็กนักเรียนทั้งหมดณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6เนี่ยทั้งหมด69คนครับผม
อืม
แล้วก็ที่โรงเรียนนี้ก็จะมีครูประจำการนะครับครูประจำการที่เป็นครูที่เป็นข้าราชการครูจำนวน4ท่านแล้วก็เป็นครูจ้างสอนนะครับก็1ท่านแล้วก็จะมี ธุรการแล้วก็นักการโรงเรียนนะครับผมก็ประมาณ7ท่าน
แล้วคุณครูอยู่ที่นี่นานกี่ปีแล้วอะคะ
ทั้งหมด ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่ก็7ปีนะครับตั้งแต่บรรจุเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อปี51นะครับแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่เป็นเวลา7ปีแต่การเรียนรวมระหว่างโรงเรียนบ้านโป่งเก้งกับโป่งตะขบเกิดเมื่อปี 2557เนี่ยครับเพิ่ง1ปีเองครับสองโรงเรียนนี้มาเรียนรวมกันแต่ก่อนก็จะเป็นโป่งเก้งโรงเรียนเดียวครับทางฮายาบุสะ FC Thailand ก็รวมทั้งภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่เป็นภาคีกับฮายาบุสะ FC Thailand เนี่ยก็นำคอมพิวเตอร์จำนวน15ชุดมาให้กับโรงเรียนในวันนี้นะครับผมนอกจากคอมพิวเตอร์แล้วทางฮายาบุสะ FC ก็จะมีจักรยานแล้วก็ทุนการศึกษานะครับ
แล้วอย่างนี้โรงเรียนที่นี่ยังมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบเขาสนใจที่จะเข้ามาค่ะ
ตอนนี้ที่ทางโรงเรียนโป่งเก้งกับโป่งตะขบเนี่ยที่ยังขาดแคลนอยู่นะก็คือห้องเรียน เพราะว่าห้องเรียนในณปัจจุบันเนี่ยครับอาคารเรียนเรามี1อาคารเรียนมีทั้งหมด6ห้องแต่เราจัดการศึกษาคือ8ชั้นเรียน ดังนั้น8ชั้นเรียนเนี่ยเรายังแบ่งห้องเนี่ยออกเป็นห้องคอมพิวเตอร์อีก1ห้องดังนั้นเราจะเหลือห้องที่จัดการเรียนการสอนเนี่ยประมาณ5ห้องซึ่งไม่เพียงพอครับและที่สำคัญตอนนี้ก็คือเด็กอนุบาลนะครับเราจัดอยู่ในอาคารเดียวกับเด็กประถมซึ่งการจัดการเรียนการสอนของอนุบาลเนี่ยในช่วงบ่ายเนี่ยจะต้องมีการพักผ่อนนอนหลับนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดประถมจัดกิจกรรมแล้วมีเสียงดังเนี่ยอาจจะเป็นการรบกวนนะครับทางโรงเรียนก็คือคาดหวังว่าเรากำลังมีโครงการที่จะจัดสร้างอาคารเรียนก็คืออาคารศูนย์เด็กเล็กสำหรับปฐมวัยครับเพื่อแยกส่วนออกไปต่างหากตอนนี้ก็พยายามหางบประมาณสนับสนุนได้มาบ้างครับอาจจะมีอุปกรณ์บ้างอย่างเช่นเราไปขอบริจาคกระเบื้องมุงหลังคามาซึ่งเตรียมไว้แล้วครับกระเบื้องปูพื้นนะครับที่เราได้ไปขอบริจาคซึ่งตรงนี้องค์กรที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นโรงปูนนะครับหรือว่าบริษัทคอตโต้เนี่ยก็ถือว่าเราได้เก็บส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่ยังขาดงบประมาณบางส่วนที่จะต้องนำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารเรียนนะครับตรงนี้ก็เป็นความต้องการที่โรงเรียน ยังขาดแคลนอยู่นะครับตรงนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วสัปดาห์หน้ามุกจะพาไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกับพี่บิ๊กไบค์กลุ่มไหนต้องตามไปชมนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสาระเรื่องราวดีๆในแวดวงบิ๊กไบค์วันนี้ที่ Just Bike It นำมาฝากรับรองว่าต้องถูกอกถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน สัปดาห์หน้าครับเข้มข้นและน่าติดตามมากจะเป็นอะไรห้ามพลาดครับกับรายการ Just Bike It ชีวิตติดล้อเจอกันให้ได้ครับทุกวันจันทร์ 16:30 น.ถึง 17 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ